สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่น้องปองไปไทยเฮาสุขุสุคนทั้งไกลทั้งไกลค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับช่อง New Life พาทัวร์อีกแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ อากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้องท้องฟ้าก็จังเห็นเนาะค่ะเนาะ บ่ปลอดโปร่งปานใดมืดครึ้มด้วยเมฆก็บ่เป็นหยังค่ะ ตามมาเลาะมาทั่วไปนำกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาพี่น้องค่ะไปชมไปเบิ่งชายหาดข้างหน้าว่ามันสิสวยสิงามขนาดใดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้องสิพาไปเบิ่งหาดทรายอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะพี่น้อง ว้าว เนี่ยครับ พ่อใหญ่เดินทางมาฮอดก่อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สีน้ำทะเลกับสีคือสีทองฟ้าเนาะค่ะเมื่อนี้ สีทองฟ้าเป็นสีเทาๆน้ำทะเลก็เป็นสีเทาๆแบบว่าหาดทรายโคตรละเอียดเลย
Schuhe ausziehen ist, glaube ich, besser, Tirak.
เดี๋ยว
Sonst kommt zu viel Sand in die Schuhe.
อย่า มาค่ะพี่น้องหลังจาก พากันถอดรองเท้าแล้วก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆจ้ะอย่า มาเบิ่งทะเลไกลๆเลย หาดทรายโคตรละเอียดเลยนะพี่น้องค่ะ โอ้ย คือด้านล่างนี่มีตะกาบหอยพี่น้องดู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  บ่อยควายย่างไปยังใดพุ่นนะ พ่อใหญ่ว่าบ่อันตรายพะนะหวายบ่เชื่อดอกว่าบ่อันตราย อันตรายโพดอุ้ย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 ขึ้นขึ้นมาสูงแล้ว อย่านะอย่านะค่อยว่ายน้ำไม่เป็นนะ ค่อยว่ายน้ำไม่เป็นนะอย่านะ โอ้ เดี๋ยว ยังหอยอยู่บ่ล่ะ เป็นหยังหอยกาบหอยเท่านี้ขึ้นหลายเถอะเว้ย หอยละงง อ๋อ ว้าวบ่ปลา สะพายกระเป๋ารองเท้า ไปไงสะพายกระเป๋ารองเท้า ว้าว บ๊ายบาย โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ โอ้ ทั้งนี้แห้งหลายพี่น้องกาบหอยมาโพดมาพูดเนี่ย ดู ดูดู เยอะมาก เยอะมากกาบหอยทั้งนั้น เป็นแต่หอยลายอีหลีว่าทั้งเนี่ย สุดยอดเลย เดินข้างบนบันไดค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันกาบหอยลาย ก็เลยเดินอยู่ตรงขอบนี่บ่ค่อยมีหมากหอยลายเพราะว่าน้ำมันซัดขึ้นไปข้างบน ย่านหมักกาบหอย บาดเท้าจ้ะ โอ้กอดโอ้กอด ดูพี่น้องอันขาวๆว่าอย่างเดียวพี่น้อง กาบมาหอยทั้งนั้นค่ะ สอนเนาะ วงใดก็สะออนกาบมาหอยปานพี่บ้าข่อยก็ได้
Gibt es dann immer wieder so ein paar Stellen, wo ganz viele Muscheln sind, ne? Und dann wieder keine oder ganz wenig.
เบิ่ง ย่างไปใส่กะ มีแต่กาบมังหอยกระโพดโพเนาะ โอ้ อย่ามันบาดค่ะ แต่หาดที่ไปเดินมาเมื่อวานนี่บ่มีกาบหอยหลายปานนี้ค่ะ แต่ว่าหาดนี่กาบหอยโคตรหลายเลย หาดทรายละเอียดแล้วก็ แต่ว่ากาบหอยหลาย ดูพี่น้อง อยู่ขอบทะเลอันสีขาวๆ นะ แม่นคลื่นซัดขึ้นไปนะ กาบหอยทั้งนั้นค่ะ ว้า โอ้ โอ้ย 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 รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นสูงแล้ว <laughs> อย่า อย่า เนี่ย คลื่นมันซัดขึ้นมานี่ กองเอเลดอลาดอยู่นี่ แม่นเป็นพักๆๆๆ ไปนะ ตามทะเลทรายนะ กาบหอยทั้งนั้น <laughs> โอ้ย มีซุหอยเนาะพี่น้องเนาะ หอยหลอดก็มี หอยแครง หอยหวาน หอยนางรม หอยหยังล่ะเนี่ย งามดี โอ้ หลายคักหลายแน่ เบิ่งทางนี้ดีกว่า เขาบ่สะท้อนแสง น่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ กะโพดโพดดอกนะพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา กาบหอยทั้งนั้น ทะเลหอย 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 อึ๊บ ฮัลโหล Ja, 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 genau. Diese หอย auch habe.
Ne? So viele Sorten.
เดี๋ยว ฟอสซิลหอย <laughs> ฟอสซิลหอย เออ Schön. หอยอะไรเนี่ย ทำไมมันกาบมันบางบาง ดูดิ กาบมันบางมาก ว้า โอ้ย Ich bin nass. Nass, nass. ว้าว โอ้ ซัดเข้ามาแฮง ข่อยเปียกเมิด แต่ว่าไคแน่แถวนี้บ่ค่อยมีหอย บ่ค่อยมีหอย มีหอยแต่ข้างบนที่น้ำทะเลสาดขึ้นมา อันนี้ก็งามเนาะ มันคือหอยอะไร มันคือหอยอะไร จังซี่ได้ไหม ค่อยเป็นตาเดิน กาบหอยมันอยู่แต่ข้างบน กาบหอยอยู่แต่ข้างบน อยู่ด้านล่างบ่ค่อยมี ว้าว อุ้ย ว้าว ท้องฟ้าบ่ค่อยแจ่มใสปานใดพี่น้อง น้ำทะเลก็เลยเป็นสีออกเทาๆ โอ้ หอย หอยตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ล่ะ ดูดูดู ใหญ่อลังการงานสร้าง ใหญ่มาก โอ้ โอ้ ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดินมาไกลแล้วเนาะ เดินมาไกลแล้วก็สิเดินกลับเด้อค่ะ ไม่ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก โชว์หอยอย่างเดียว โชว์กาบหอยอย่างเดียว หอยนี่คือหอยที่ตายแล้ว เหลือแต่กาบ อี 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 <laughs> ว้าว นี่ก็แดดบ่มีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดินเลาะชายหาดกะได้หลายหลายก้าวเกิดเติบกะ 5,000 ก้าว พอแล้วเนาะค่ะเนาะ กะสิเดินทางกลับแคมปิ้ง แคมปิ้งก็อยู่ตรงด้านหน้าค่ะ ฟากต้นไม้ฟากทางเข้าไปก็เป็นแคมปิ้งที่พักค่ะ เดินลงมาชายหาดประมาณ 400 เมตรค่ะพี่น้อง ก็มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเลาะเที่ยวนำขอบชายทะเล ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากช่อง New Life พาทัวร์ Channel <laughs> ฝากซอยแชร์ซอยคอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ไว้พ้อกันในคลิปต่อไปคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สิพาไปเที่ยวหม่องใดกะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดี ไปละค่ะ บ๊ายบาย